ครับพระ25พุทธศตวรรษนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระ พิธีใหญ่พิธีหนึ่งนะครับ ในสมัยนั้นก็ จัดสร้างขึ้นมานะครับในปี 2500 นะครับ คือเป็นกึ่งพุทธกาลนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทำนายว่าศาสนาจะมีอายุประมาณ 2,500 ปีนะครับ ก็มาถึง 2,500 ก็คือเป็นยุคของกึ่งพุทธกาลนะครับ ก็มีการ จัดสร้างเฉลิมฉลองขึ้นมานะครับ ซึ่งเหรียญ25พุทธศตวรรษนะครับ ในตอนนั้นนะครับ ก็จะมีจัดสร้างหลักๆอยู่ 3 แบบนะครับ ที่ผมให้ดูนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นพระ25พุทธศตวรรษนะครับ ปางลีลานะครับ เนื้อดินแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะพระเนื้อดินนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ เหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มแบบแรกนะครับ จะเป็น พระปางลีลาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญปั๊มนะครับ นี่ ก็จะมีสร้างทั้งเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อนาค เนื้อเงินแล้วก็เนื้อชินนะครับ ที่สร้างมาเยอะที่สุดนะครับ อย่างเหรียญที่ผมให้ดูก็เป็นเหรียญเนื้อชินนะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็เขาเรียกว่าเหรียญเสมานะครับ25พุทธศตวรรษนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ มาพูด ถึง เหรียญเนื้อดินนะครับ กับเนื้อเหรียญปั๊มนะครับ ปางลีลาอย่างนี้ครับ ยังไม่ได้พูดถึงครับ ท่านไหนจะดู เหรียญปางลีลานะครับ ผมพูดในคลิปต้นๆนะครับ ที่เปรียบเทียบพระแท้เก๊นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูลักษณะของเหรียญเสมาบ้างนะครับ โดยเหรียญเสมานะครับ ก็ หลักๆนะครับ ก็จะมีสร้างกันอยู่ 2 พิมพ์นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์แขนเล็กนะครับ ดูแขนตรงนี้นะครับ นี่ แขนเล็กกับอีกพิมพ์หนึ่งเขาจะเรียกว่า แขนโตนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่อันนี้คือแขนโต อันนี้คือแขนเล็ก นี่เทียบกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ก็ สร้างกันมาหลักๆนะครับ ก็จะมี 2 พิมพ์นะครับนี่มีแขนเล็ก และแขนโตนะครับ แล้วก็เนื้อที่สร้างก็จะเป็นเนื้อทองคำกับเนื้ออัลปาก้านะครับ โดยเนื้อทองคำจะหายากมากนะครับ เพราะว่า สร้างออกมาน้อยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมีอยู่ 2 พิมพ์นะครับ ก็จะพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ ที่ผมศึกษามาหน้าใหญ่ ที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็พิมพ์หน้าเล็กนะครับ ก็คือพิมพ์นี้นะครับ ซึ่งเจอมากในตลาดนะครับ ส่วนเหรียญนะครับ ก็ 2 พิมพ์นี้นะครับ ก็จะแบ่งราคาออกมาแตกต่างกันชัดเจนนะครับ เหรียญพิมพ์ แขนเล็กนะครับ ก็จะมีการสร้างจำนวนเยอะนะครับ หลักล้านนะครับ ราคาก็จะไม่สูงมากนะครับ จะเล่นกันประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับ ส่วนที่นิยมกันจะเป็นแขนใหญ่นะครับ ที่จะนิยมมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะแพงกว่าแขนเล็กอยู่ประมาณ 4-5 เท่าได้เลยนะครับ ถือว่าราคาต่างกันพอสมควรนะครับ ท่านไหนไปเช่าหาก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าเป็น พิมพ์แขนเล็กหรือว่าพิมพ์แขนใหญ่นะครับ ถ้าแขนโตอย่างนี้นะครับ ราคาจะสูงกว่า 4-5 เท่านะครับ ของแขนเล็กนะครับ แขนเล็กนะครับ มาพูดถึงแขนเล็กกันบ้างนะครับ แขนเล็กนะครับ ก็ ความจริงก็ไม่ได้จำแนกอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าราคาไม่ต่างกันมากครับ เขาก็จะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีนี่ครับเขาเรียกว่ายันนะครับ ยันตัวอุตรงนี้นะครับเขาจะมีพิมพ์ที่แยกมาเป็นยันชิดนะครับ กับยันไม่ชิดนะครับ หลักๆนะครับ นี่ครับ ยันชิดก็คือไอตัวอุตรงนี้ตรงปลายตรงนี้ครับ ก็จะไปชิดกับขอบตรงนี้เลย ความนิยมก็ยันชิดก็จะนิยมมากกว่ายันไม่ชิดนะครับ แขนใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับแขนใหญ่นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีจำแนกนะครับว่าเป็นยันชิดกับยันไม่ชิดนะครับนี่ครับก็คือยันตัวข้างหลังนี่เห็นไหมครับ อย่างพิมพ์ที่ผมให้ดูนะครับ จะเป็นพิมพ์ยันชิดนะครับ ยันตรงนี้นะครับ จะชิดกับตรงติดขอบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ายันชิดนะครับ นี่ หลักๆนะครับ ก็ เวลาท่านไปเช่าหาครับ ที่ก็ดูให้ดีนะครับ ว่าท่านกำลังเลือกอยู่พิมพ์ไหนครับ ซึ่งถ้านิยมสุดนะครับ ผมจะมาพูดถึง พิมพ์แขนใหญ่แล้วกันนะครับ พิมพ์แขนใหญ่นะครับ ก็จะแบ่ง หลักๆด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น หน้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านหลังนะครับ ยันชิดนะครับ จะมีความนิยมมากกว่านะครับ ยันไม่ชิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปต่อไปนี้นะครับ
จากรูปนะครับก็จะเห็นนะครับระหว่างยันชิดกับยันห่างนะครับ ก็คือตัวอุจะชิดกับขอบกับห่างจากขอบนะครับ โดยที่ยันชิดนะครับจะได้รับความนิยม มากกว่านะครับ ยันห่างครับ ซึ่งราคาเช่าหาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ แต่ยันชิดจะได้รับความนิยมมากกว่านะครับ
ส่วนการดูนะครับ แท้เก๊ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ สร้างออกมาเยอะ แต่เก๊ก็ทำเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากนะครับ พระเก๊ก็ออกมาทำ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับ ตำหนิสำคัญของเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีตำหนิพิเศษสำคัญอะไรนะครับ การดูเหรียญ25พุทธศตวรรษไม่ว่าจะเป็นแขนเล็กหรือแขนโตนะครับ หลักการดูนะครับ ท่านต้องไปศึกษาธรรมชาติของการปั๊มเหรียญนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านต้องจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์แขนเล็กหรือแขนใหญ่นะครับ อย่างแรกนะครับ จดจำใบหน้าให้แม่นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์แขนเล็กนะครับ ท่านก็ต้องดูใบหน้านะครับ ลักษณะหน้า นะครับ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้องจำให้แม่นนะครับ เพราะบางครั้งพิมพ์เก๊นะครับ มีการแกะบล็อกใหม่นะครับ หน้าตาก็จะเพี้ยนไปนะครับ นี่แล้วก็ถ้าจะสังเกตจริงๆนะท่านดูเส้น พวกเส้นเนี่ยครับ เส้นเขาเรียกว่า เส้นประภามณฑลนะครับ เส้นรัศมีตรงนี้นะครับ ก็จะมีความคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่เส้นรัศมีที่เกิดขึ้นนะครับก็จะคมชัดนะครับ อันนี้มันอยู่ในเลี่ยมนะครับ อาจจะดูยากนิดนึงเห็นไหมครับนี่ จะต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ตามสันนะครับ ตามขอบนะครับ เนี่ยต้องตั้งๆอย่างนี้นะครับนี่ครับนี่คือเป็นหลักการ สังเกตนะครับของเหรียญนี้ครับ เพราะว่าเหรียญนี้อีกอย่างหนึ่งก็ลืมบอกไปนะครับ การทำก็จะทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็นงานของโรงกษาปณ์นะครับ การ แกะบล็อกแม่พิมพ์ก็จะทำได้ดีนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ มันก็เลยยังไม่มีตำหนิพิเศษอะไรนะครับ ท่านก็ต้องดูครับ ส่วนพิมพ์แขนใหญ่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับท่านต้องจดจำใบหน้านะครับ ใบหน้าจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ว่าต้องเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนธรรมชาตินะครับ ท่านต้องดู เรื่องของการปั๊มเหรียญนะครับ ในการดูแท้เก๊นะครับเนี่ยดูความคมชัดของพิมพ์นะครับ ตามขอบกระหนกตามยันตามตัวหนังสือนะครับ นี่ครับจะต้องมีความคมชัดประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นเส้นตั้งๆไหมครับนี่ครับคือท่านต้องไปศึกษาเรื่องของธรรมชาติของการดูเหรียญปั๊มนะครับ ถึงจะแยกแยะนะครับ เพราะว่าไม่มีตำหนิพิเศษอะไรนะครับ นี่ครับดู ตามขอบตามสันตามมุมต่างๆนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับนี่ครับจำใบหน้านะครับจำพิมพ์จำใบหน้าของ องค์พระให้แม่นนะครับเห็นไหม นี่ครับนี่ก็เป็นสิ่งหลักๆที่ใช้ดูนะครับ ในการดูเหรียญ 25 พุทธศตวรรษพิมพ์เสมานะครับ ก็ท่านไหนเช่าหาก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะเป็นเหรียญยอดนิยมเก๊ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ครับยังไงก็ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วครับท่านไหนชื่นชอบก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ